ฎิบัติธรรมเบื้องต้น แนวหลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ คำภาวนา Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. มีความหมายว่า ข้าพเจ้าขอรับเอาพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์เป็นที่พึงระลึก ซึ่งอยากจะขอขยายความเทียบตามหลักของวิสุทธิมรรคคัมภีร์ ที่รจนาโดยพระสมเด็จพุทธโฆษาจารย์ ดังนี้ 1. ฐานของจิต การกำหนดฐานของจิต ให้กำหนดไว้ที่หน้าผาก หรือระหว่างคิ้วทั้งสอง ตามหลักของวัดประดู่ทรงธรรม และของสมเด็จพระสังฆราชไก่เถื่อน วัดพลับ ถือว่าเป็นฐานที่ 7 ซึ่งตามหลักท่านวางไว้ถึงเก้าฐาน โดยฐานต่างๆ เหล่านี้เป็นเสมือนทางผ่านของลมหายใจที่ไปกระทบ เหมือนกับหลักอานาปานสติ ฐานทั้งเก้าฐานที่กำหนดไว้มีดังนี้ ฐานที่ 1 อยู่ต่ำกว่าสะดือ 1 นิ้ว ฐานที่ 2 อยู่เหนือสะดือ 1 นิ้ว ฐานที่ 3 อยู่เหนือทรวงอก หรือที่ตั้งของหทัยวัตถุ ฐานที่ 4 อยู่ที่คอหอย หรือตรงกลางลูกกระเดือก ฐานที่ 5 อยู่ที่ท้ายทอย ฐานที่ 6 อยู่ตรงกลางกระหม่อม ฐานที่ 7 อยู่กึ่งกลางหน้าผาก เรียกว่าอนาโรม หรือทิพยศูนย์ ระหว่างคิ้ว ฐานที่ 8 อยู่ระหว่างตาทั้งสองข้าง ฐานที่ 9 อยู่ปลายจมูก หลวงปู่ท่านบอกว่า การที่ให้ตั้งจิตไว้ตรงตำแหน่งกลางหน้าผากที่เดียวในเบื้องต้นนั้น ก็เพื่อจะได้ไม่ไปพะวงกับลมหายใจ ซึ่งอาจทำให้จิตใจวอกแวกได้ในขณะที่ปฏิบัติ สำหรับผู้เริ่มภาวนาบางราย แต่ฐานสำคัญที่ท่านเน้น นั่นก็คือฐานที่ 6 ตรงกลางกระหม่อม ท่านว่าฐานจริงๆ อยู่ตรงนี้ จะต้องให้ความชำนาญในทางสมาธิเสียก่อน จึงค่อยเอาจิตไปตั้งที่ฐานนี้ เพราะมีกำลังมาก สำหรับฐานที่หน้าผากนั้น ถ้าท่านเคยดูภาพยนตร์อินเดียที่มีพระศิวะ เขาจะเรียกสี่เนตร หรือตาที่สาม คือถ้าภาวนาให้ถูกจุด จะทำให้จิตสงบได้ง่าย และมีทิพยจักขุเกิด วิธีการภาวนา คือให้ใจเสมอเหมือนกับเราคิดเรื่องใดเรื่องหนึ่ง แต่ในที่นี้ให้นึกถึงจุดเดียว คือคำภาวนา เหมือนกับเราคิดเลขในใจทำนองนั้น ทำใจเฉยๆ ไม่ต้องคาดเดา หรือคิดอยากนั่นอยากนี่ เพราะเรื่องเหล่านี้ล้วนเป็นนิวรณ์ทั้งสิ้น หน้าที่ของเราคือการภาวนา 2. คำภาวนา คำภาวนาที่ให้เราภาวนา คือให้เรามีจิตระลึกถึงภาษาพระ หมายถึงพุทธานุสติ ธรรมานุสติ สังฆานุสติกรรมฐาน ทำใจให้เคารพเลื่อมใสในพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ อันจะเป็นกรรมฐานที่ทำให้ผู้ที่มีศรัทธา จริต หรือความเชื่อ เข้าถึงธรรมะได้โดยง่าย 3. เครื่องชี้ว่าจิตสงบ เมื่อปฏิบัติจนเริ่มจิตสงบแล้ว จะเกิดความสว่างขึ้นที่จิต พร้อมกันนั้นจะมีสิ่งที่เป็นตัวชี้บอกว่า จิตของเราเป็นอย่างไรบ้าง อันได้แก่ปีติต่างๆ เช่น อาการขนลุก ตัวเบา น้ำตาไหล ร่างกายโยกโคลง รู้สึกเหมือนกายขยายใหญ่ เป็นต้น ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะเป็นตัวชี้ถึงจิตว่า เริ่มสงบแล้ว ให้ผู้ปฏิบัติวางใจเฉยๆ อย่าไปยินดียินร้าย บางท่านที่มีนิสัยวาสนาบารมี ทางรู้ทางเห็นภายใน ก็อาจจะเกิดองค์ปรากฏขึ้นจากแสงสว่างเหล่านั้น ในเรื่องการเห็นแสงสว่างนี้ บางสำนักท่านว่า อย่าไปสนใจ เอามืดดีกว่า เพราะเดี๋ยวจะหลง แต่ความเห็นของผู้เขียน นึกถึงคำบาลีที่ว่า นัตถิปัญญา สมาอาภา แสงสว่างเทียบด้วยปัญญาไม่มี ดังนั้นผู้ที่เห็นแสงสว่างปรากฏขึ้น ก็เป็นนิมิตอันหนึ่ง ซึ่งแสดงให้รู้ประจักษ์อยู่ที่ตัวเรา ว่าจะให้แสงสว่างนี้ไปในทางที่ถูกต้องหรือไม่ เพราะหลวงปู่ท่านบอกว่า การปฏิบัติต้องทำให้รู้ เห็น เป็น และได้